สวัสดีครับครั้งที่แล้วนี่ผมพูดถึงการสร้างรายได้จากดาวนะครับ ซึ่งก็ได้พูดพาดพิงไปถึงว่ามันจะมีการแจ้งเตือน ให้ไปตั้งค่าเนี่ยจากแดชบอร์ดมืออาชีพด้วยนอกจากจะมีแจ้งเตือนในระบบกระดิ่งนะครับ ก็เลยอยากอธิบายว่าแดชบอร์ดมืออาชีพคืออะไรนะครับแดชบอร์ดมืออาชีพก็คือ ระบบการรายงานผลการประกอบการนะครับ ซึ่ง Facebook เขา สร้างไว้ให้เรา ทุกคนเลยที่ไปลงเปิดโหมดมืออาชีพแล้วก็สร้างรายได้เนี่ยทุกคนจะมีแดชบอร์ดมืออาชีพก็คือ มี ระบบ ช่วยเหลือในเรื่องข้อมูลที่เราควรจะทราบนะครับว่าการทำงานของเราเนี่ยมันมีความคืบหน้าก้าวหน้าไปอย่างไรนะครับ พอเราแตะเข้าไปในแดชบอร์ดมืออาชีพเนี่ยเราจะเห็นภารกิจประจำสัปดาห์นะครับ คือจะเริ่มตั้งแต่วันจันทร์นะครับเขาจะบอกว่า สัปดาห์นี้เราจะต้องทำอะไรบ้าง เช่นจะต้องลงคลิปยาวกี่คลิป ลงคลิปสั้นกี่คลิป จะต้องตอบคอมเมนต์ จะต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นเนี่ยกี่คนนะครับ มันจะมีรายงานมี ตัวเลขบอก แล้วเราก็สามารถที่จะทำตามสิ่งที่เขาแนะนำนั่นแหละครับ คือเราอาจจะไม่ต้องไปถามใครหรือไม่ต้องไป วิตกกังวลว่า คนนู้นเขาลงเท่านี้ คนนี้ลงเท่านั้นเนี่ยเราลงน้อยไปหรือเปล่า ไม่ต้องไปวิตกกังวลเรื่องนั้นนะครับ เราดูที่แดชบอร์ดมืออาชีพเนี่ยเขาจะบอกเราเองว่าเราควรจะลงเท่าไหร่นะครับ เราก็จะตัดความกังวลตรงนี้ลงไปนะครับ นี่คือประโยชน์ของแดชบอร์ดมืออาชีพนะครับที่เราควรทราบ แล้วเขาจะบอกด้วยว่าสิ่งที่เราลงไปเนี่ยทั้งคลิปยาวคลิปสั้นทั้งภาพ นิ่งที่เป็น ภาพเดียวหรือหลายภาพเนี่ยอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ คือคนสนใจดูของเรามากที่สุดแล้วเขาจะบอกเลย อย่างเช่นถ้าภาพนิ่งมีคนสนใจมากที่สุดมันจะขึ้นเปอร์เซ็นต์นะครับ ภาพนิ่ง 91% อย่างเงี้ยวิดีโอสั้นยาว มีเปอร์เซ็นต์รองลงมา มันก็จะมีตัวเลขบอกนะครับ มันก็ทำให้เรารู้ว่าเราควรจะต้องลงอะไรมากที่สุดนะครับ เช่นเราอาจจะเพิ่มการลงภาพนิ่งให้เยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับ หรือถ้าบางคน วิดีโอมีการดูผลิตวิดีโอแล้วมีคนดูเยอะก็ต้องผลิตวิดีโอเพิ่มอย่างเงี้ยครับ แล้วเราได้เขาจะบอกนะครับว่า เรามีรายได้ 28 วันที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เราเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงนะครับ เป็นรายได้จากวิดีโอสั้นยาวหรือว่าจากสตอรี่จากข้อความจากรูปภาพก็จะมีรายละเอียดให้ชัดเจนนะครับ การมีส่วนร่วมก็เช่นเดียวกันนะครับ มีส่วนร่วมจากอะไรจากวิดีโอ ยาวสั้น ภาพนิ่งหรือรีวหรือ ข้อความอะไรต่างๆ มันจะมีชัดเจนมีเปอร์เซ็นต์บอกนะครับ เนื้อหาล่าสุดของเรามีคนดูเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ เรื่องที่ 1 2 3 4 5ก็จะมีบอกเลยนะครับ กลุ่มเป้าหมายของเรา มีเพศชายหญิงเท่าไหร่ อายุอยู่ประเทศไหนอยู่จังหวัดไหนก็บอกหมดนะครับ นี่คือสิ่งที่แดชบอร์ด จะเหมือนกับที่ปรึกษาของเรานะครับ เราก็ดูเป็นแนวทางแล้วก็ผลิตผลงานตามที่แดชบอร์ดแนะนำ